รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ศาสตร์แห่งการแสดงที่ได้รับการยอมรับว่ามีเสน่ห์และพลังดึงดูดผู้คนมาทุกยุคทุกสมัย
ศิลปะที่รวบรวมความงดงามของสาวประเภท 2 และความอลังการของโชว์ที่เรียกว่าคาบาเร่โชว์
และเซียนแห่งคาบาเร่โชว์ที่ดึงดูดผู้คนจากทุกมุมโลกจะมีความเหมือนหรือต่างกันอย่างไร ติดตามชมได้ในขบคมเซียน
นะครับ Magic Stone ซึ่ง Tiffany เนี่ยเพลงนี้เรา compose เองแต่งเองและเพลงนี้เนี่ยเราก็ได้รับรางวัล
ครับ
PM Creative Award มาด้วยเช่นกัน เป็นเครื่องยืนยันว่าโชว์นี้เป็นโชว์ที่สุดยอดจริง ๆ
เพลง Change เจอลีลาน้องลูกปัดเข้าไป เกาหลียังไงลูกปัดอย่างนั้น
ครับ
บางทีแซ่บกว่าเกาหลีอีก
Life has no limit ชีวิตไม่มีลิมิต M150 เครื่องปรับอากาศไดกิน Everywhere with you สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนนะคะในรายการขบคมเซียน ขบทุกความคิดคมทุกความรู้และความต่างของเซียนแถวหน้าของทุกวงการค่ะ
น้องก้อยครับ
ค่ะ
ถ้าน้องก้อยนะครับต้องตัดสินใจไปดูคาบาเร่โชว์ของทั้งสองที่นะครับ
อือหือ
อะไรคือการตัดสินใจที่น้องก้อยจะต้องเลือกครับ
โอ้โห แน่นอนอันดับหนึ่งโชว์ต้องอลังการ
ครับ
ยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็นักแสดงต้องมีความสามารถแสดงให้เข้าถึงบทบาทแล้วก็ดึงดูดให้ผู้ชมเนี่ยนั่งอยู่แล้วก็ชมได้นานๆที่สำคัญเลยคือความคุ้มค่า
ครับ ครับ
พูดถึงเรื่องของความสะดวกสบายในการรับชมอะไรแบบนี้คือไปทั้งทีก็ต้องเอาให้คุ้มอ่ะ
และเพื่อคุณผู้ชมนะครับ เราจะพาไปชมความคุ้มค่าของทั้งสองที่กันครับ
หลังจากที่เคยได้เห็นความยิ่งใหญ่และสวยงามของนักแสดงนำของแต่ละเซียนกันไปแล้ว สัปดาห์นี้ตอกย้ำความยิ่งใหญ่กันอีกครั้งกับเซียนท่านแรก คุณทรงเกียรติ จงจิตาภรณ์ผู้บริหารมือหนึ่งแห่งทิฟฟานี่โชว์ต้นตำรับโชว์สาวประเภท 2 ที่แรกในประเทศไทยและเอเชีย คาบาเร่ที่ครองความเป็นอันดับหนึ่งมายาวนานกว่า 38 ปี และเซียนท่านที่ 2 ดรทัชกร วรัญญาสัมมสุดกุนซือคนเก่งแห่งอัลคาซ่าคาบาเร่กับการพัฒนาการแสดงสุดอลังการอย่างต่อเนื่อง จนขึ้นสู่การเป็นโชว์ที่ตื่นเต้น และประทับใจที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองไทย
โหคุณเสือครับเดินผ่านนักแสดงสาวสวยมากมายต้องถามครับทิฟฟานี่ให้ความสำคัญกับการฝึกซ้อมมากน้อยเพียงใดครับ
การฝึกซ้อมเนี่ยทิฟฟานี่ให้ความสำคัญมากนะครับนักแสดงทุกคนเนี่ยต้องให้มั่นใจว่าพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจทุกวันนะครับแล้วถ้ามีโชว์ใหม่เนี่ยนักแสดงก็จะต้องซ้อมอย่างต่ำ3 เดือน
3 เดือน
3 เดือนเพราะนักแสดงจะต้องซ้อมทั้งชุดอย่างวันนี้นะครับซ้อมกับชุดจริงนะครับเป็นชุดใหม่เพื่อให้นักแสดงเนี่ยสามารถส่งพลังและรอยยิ้มความพร้อมความฟิตความ firm ในมาตรฐานของทิฟฟานี่โชว์พัทยาเนี่ย
ครับ
ออกไปถึงผู้ชมในระดับสากลได้ทั้งหมด
นี่ทำยังไงครับเพราะมีนักแสดงเป็นร้อยๆคนเนี่ยการที่ให้เขาสามารถมาซ้อมได้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ยังไงครับเรามีเคล็ดลับยังไงบ้างครับ
คือเคล็ดลับของเรานะฮะคือเราอยู่กันเป็นครอบครัว
ครับ
อย่างไรก็ตามครอบครัวจะต้องมีกฎนะครับทุกคนจะต้องตื่นตามเวลามาถึงก่อนเวลาเมื่อถึงเวลา4 โมงปั๊บพร้อมซ้อมนะครับแล้วของเราเนี่ยแบ่งเป็นเกรดนักแสดงด้วย
ครับ
นะครับถึงคุณสวยถ้าคุณไม่มีวินัยเต้นไม่ดีไม่ยิ้มนะครับเกรดคุณก็ถูกลดขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อเราให้โอกาสกับนักแสดงทุกท่าน ก้าวขึ้นมาเป็นดาวของทิฟฟานี่โชว์พัทยา
ทางอาคาซ่าให้ความสำคัญกับการซ้อมมากน้อยเพียงไหนครับ
มากที่สุดค่ะ
อืม
เราแบ่งการซ้อมของอากาซ่าเนี่ยเป็น2แบบ
ครับ
คือซ้อมและซ่อม ซ้อมส่วนซ้อม ซ้อมคือการเตรียมความพร้อมเพื่อการแสดงในแต่ละวัน
ครับ
และให้การแสดงมันสมบูรณ์ การซ่อมก็คือการแก้ไขทุกอย่างให้มันสมบูรณ์แบบและ perfect ในทุกรอบการแสดงอากาซ่านะครับ ความสวยมันเป็นสิ่งขายเนาะเราตัดไม่ได้
ครับ
แต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งแรกที่เรามอง
อืม
เรามองหาคนที่มีศักยภาพทางการแสดง เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีศักยภาพเหล่านั้น ต่อให้คุณไม่สวย เราเชื่อว่าคุณสามารถเป็นดาวของเราได้
เหมือนเป็นกลยุทธ์ว่าคุณสามารถจะเป็นดาวได้ถ้าคุณซ้อมหนักถ้าคุณซ้อมดี
ใช่ ซ้อมหนักคุณเป๊ะคุณดี
อ้าวแล้วทำไงก็ต้องหมายความว่าคนที่เป็นดาวอยู่แล้วต้องไม่สบายหรืออะไรอย่างนี้เหรอ
นั่นก็คือคำตอบว่าถ้าคุณเป็นดาว แล้วคุณไม่รักษาคุณภาพของคุณ
ครับ
ความเป็นดาวของคุณมันก็จบลงเช่นกัน ทุกคนที่เป็นดาวของอากาซ่า ขอใช้ว่าทุกคนคือดาว
ครับ
จะต้องเปล่งประกาย shining ตลอดเวลา
อืม การมาชมทิฟฟานี่เนี่ยคุ้มค่าไหมครับ
คุ้มค่าแน่นอนนะครับคุ้มค่าในระดับที่เป็นนานาชาติและสากลด้วยเราเซตภาพลักษณ์นะครับของตัวเองเนี่ยคือเป็นการแสดงทางวัฒนธรรมนะครับนั่นหมายความว่าลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยจะสามารถดูโชว์ที่เป็นการแสดงทางวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมไทยหรือวัฒนธรรมของชาติในเอเชียหรือแม้แต่ชาติตะวันตกด้วยกัน
ครับ ครับ
นะครับทิฟฟานี่เนี่ยเราหา ข้อมูลนะครับ research ลึกมากว่าชุดต้องใช่แสงสีเสียงต้องใช่ฉากต้องใช่และทุกอย่างต้องไปด้วยกันคุ้มค่าอย่างที่สุดแน่นอน
ความคุ้มค่าของการมาชมอากาซ่าคืออะไร มันต้องบอกว่า อากาซ่าก็เปรียบเหมือนอาหารจานหนึ่ง
ครับ
คุณกินแล้วคุณอิ่ม แล้วคุณก็จากไปแต่สำหรับคาบาเร่นั่นก็คือ คุณมาคุณชม คุณอิ่ม อิ่มที่ใจ ถ้าคุณคือต่างชาติ อิ่มที่ว่าเราสามารถนำวัฒนธรรม มาสร้างสรรค์งานโชว์ผ่านคนเหล่านี้ ได้อย่างครบสมบูรณ์ คนในชาติเราเองก็จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นความสามารถของคนไทยที่สามารถส่งมอบความสุขให้กับลูกค้าได้ผ่านโชว์และการแสดงของเรา นั่นแหละคือความคุ้มทุนที่มันเกิดขึ้นละ
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือเจ้าแม่และตำนานของทิฟฟานี่โชว์น้องปอยเป็นพรีเซนเตอร์
เป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ของทิฟฟานี่ค่ะ
ครับ
และนี่แม่ติ๋มค่ะ เป็น
เป็น Show and Stage Manager ค่ะ
ครับ
Show and Stage
ผู้อยู่เบื้องหลังความสนุกสนานและความประทับใจของผู้คนนับล้าน
ค่ะ
ปีนี้โชว์ปี 2515 สนุกสนานประทับใจไหมครับ
สนุกสนานแน่ครับเพราะว่าปีนี้เราเอาเพลงพัทยากลับมาทำใหม่
ครับ
cover ทำนองเพลงใหม่หมดที่ไม่เหมือนเดิม นี่เราก็ต้องคิดกันหนักซ้อมกันหนักว่าเราจะต้องทำยังไงจะมีเทคนิคแบบไหนจะลงแสงยังไงยิ่งชุดนี้ขออุบไว้ได้ไหม
แต่ปอยเห็นแล้วปอยแอบเห็นแล้วตกใจชุดเหมาะที่จะไปอยู่บนเวทีบรอดเวย์เท่านั้น
ครับ
แล้วต้องเป็นบรอดเวย์ด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นแม่ติ๋มมั่นใจว่าคุณผู้ชมประทับใจแน่นอน
ทิฟฟานี่ไม่เคยทำให้ผู้ชมผิดหวัง
ฟังจากจุดมุ่งหมายของปีนี้แล้วท่าทางจะเป็นงานหนักนะคุณเสือ
ก็ไม่หนักนะครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วเป็นสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดอยู่แล้ว
ครับ
เริ่มต้นเมื่อ 38 ปีที่แล้วเนี่ยเราเป็นเจ้าแรก จนทุกวันนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่ 38 เราก็ก้าวไปอย่างมั่นคง ในระดับสากลด้วยเช่นกัน
ครับ
น้าจิ๋มนะคะพี่แจ๊คนะคะ แล้วก็น้องยอดน้องโมนนี่คือทีม choreograph ของอากาซ่าค่ะ
คุณครูครับ แนวคิดในการโชว์ในปีนี้ของอากาซ่านี่เป็นยังไงบ้างครับคอนเซ็ปต์ที่ว่า
แต่เรากำลังจะมีโปรเจกต์ใหญ่
ครับ
ครับสองโชว์ สำหรับที่จะมา เสียบเข้าในโปรแกรมของเราครับ
เราก็จะทำเป็น international program
ครับ
คือว่า whatever อยู่มาจากที่ไหนก็ดูได้
ครับ
จะทำให้ง่ายในการสื่อสารมากขึ้น
ครับ
ค่ะเรามีการนำเสนอ ซึ่งเราก็อันนี้มันเป็นก็เป็นความลับของบริษัทนิดหน่อย
หมายความว่าจะให้เขารู้จักความเป็นไทยผ่านการโชว์ของเรา
ถูกต้อง
ค่ะ
ครับคิดว่ามั่นใจกับโชว์ในปีนี้นะครับ 2515 ที่จะมอบความสุขกับคนนับล้านที่เข้ามาดูที่นี่นะครับ
เราไม่เคยมอบสิ่งที่ไม่ดีให้คนดู
ครับ
เราให้ ดีที่สุด เราไปศึกษามาลึกที่สุดแล้วมาทำเป็นภาพมาทำเป็นการเต้น แล้วก็นำเสนอไป
เป็นยังไงบ้างครับน้องก้อยกับเบื้องหลังของโชว์สุดอลังการครับ
โอ้โห แบบว่าสุดยอดค่ะต้องปรบมือให้เลยนะคะในฐานะผู้ชมเนี่ยก็เองดูแล้วรู้สึกว่าเราได้เห็นพลังแล้วก็ความทุ่มเทของนักแสดงแต่ละคนซึ่งมันคุ้มค่ามากๆกับค่าบัตรที่เสียไป
น้องก้อยอยากจะชมไหมครับว่าโชว์เด็ดๆเนี่ยที่ว่าต่างชาติเนี่ยเขาลือกล่าวขานไปทั่วโลกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ถ้าพี่ก้องพูดมาสักขนาดนี้ก้อยก็ต้องอยากชมแล้วสิคะ
ครับพบกับความยิ่งใหญ่ของเซียนคาบาเร่โชว์ของเมืองไทยได้เลยครับ คุณเสือครับถ้าต้องเลือก3โชว์สำหรับคุณผู้ชมของผมทิฟฟานี่จะเลือกโชว์อะไรบ้างครับ
โชว์แรกนะครับ Magic Stone อัญมณีนพเก้านะครับซึ่งทิฟฟานี่เนี่ยเพลงนี้เรา compose เองแต่งเองเราต้องการที่จะสื่อวัฒนธรรมของไทยโดยการสื่อออกมาทั้ง9สีของเราและเพลงนี้เนี่ยเราก็ได้รับรางวัลนะครับ PM Creative Award มาด้วยเช่นกันอันนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าโชว์นี้เป็นโชว์ที่สุดยอดจริงๆ
อันแรกเลยค่ะเพลงของน้องลูกปัด
น้องลูกปัด
ก็คือเพลง Change เกาหลีป๊อปหรือเกาหลี pop dance นั่นเอง
ความสุขของคุณผู้ชมของผมเวลามาชมเพลง Change อันนี้คืออะไรครับ
เจอลีลาน้องลูกปัดเข้าไป ลีลาการเต้นเข้าไป
ครับ
เกาหลียังไงลูกปัดอย่างนั้น
ครับ
บางทีแซ่บกว่าเกาหลีอีก แล้วจะไม่คุ้มค่าได้ยังไงแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะคะ
โชว์ที่2นะครับคือเพลงอินเดียนะครับหรือมหาราชานะครับโดยการที่เรานำเสนอออกมาในแนวของบอลิวูดถ้าสังเกตเนี่ยเพลงนี้เนี่ยนะครับทุกครั้งลูกค้าจะเกลียวกราวมากเลยทั้งเสียงตบมือทั้งเสียงโห่ร้องเสียงเชียร์นะครับนักแสดงออกมา ชุดฉากสีเสียงอลังการมากครับผม
อันที่สองโชว์เวียดนามของน้องกิฟน้องกิฟเนี่ยเขาเป็นนักแสดงที่อยู่กับอาคาซ่า มาประมาณ 5-6 ปี จนทุกวันนี้ชีลืมไปแล้วชีเป็นคนไทย เพราะ inner ชีออกจนชีจะเป็นเวียดนามอยู่แล้ว โชว์ชุดนี้น้องกิฟลงมาวิ่งกับคนดูข้างล่างอีก คนดูก็วิ่งกรี๊ดกันอีก
ครับ
น้องกิฟเอาอยู่
ทุกวันนี้เราก็ยังคงความเป็นผู้นำอยู่ และเราก็ก้าวไปอย่างมั่นคงในระดับสากล
เราไม่มองว่าเขาคือสาวประเภทสองเรามองหาคนที่มีศักยภาพทางความสามารถ
พี่ก้องคะหลังจากที่ก้อยได้ชมโชว์สุดอลังการไปนะคะ แล้วก็ได้เห็นความสามารถของเหล่านักแสดงแล้วเนี่ยต้องยอมรับเลยค่ะว่าทึ่งในฝีมือแล้วก็ความสามารถของพวกเธอจริงๆเลยค่ะ
ครับและยิ่งเราได้ตามติดนะครับการทำงานของผู้บริหารทั้งสองท่านนะครับต้องขอยอมรับว่าทั้งสองท่านนี่ชั้นเซียนจริงๆครับ
และก้าวต่อไปของคาบาเร่โชว์จะเป็นอย่างไรนะคะรวมไปถึงไอ้ที่เขาว่าเรียกว่าเซียนเนี่ยเขาวัดกันตรงไหน ไปฟังจากปากของทั้งสองท่านได้เลยค่ะ
โชว์อันที่ 3 ก็คือโชว์ของน้องแนนอินเดียเผอิญเพลงอินัชเลเนี่ยมันดังมาก การถ่ายทอดบทเพลงก็ทั้งสนุกทั้งมันแขกอินเดียก็เฮอีกจนบางทีน้องก้องนึกว่ามันดูบอลโลก
เรื่องที่ 3 จะต้องเป็น Tiffany's Follies นะครับ Tiffany Follies เนี่ยคือการบอกเล่าเรื่องราวของ Tiffany เมื่อ 38 ปีที่แล้วเมื่อเราเป็นเจ้าแรกที่เราเปิดคาบาเร่โชว์ออกมา เรื่องนี้ ออกมาที่ว่าการเป็น Tiffany เนี่ยไม่ง่ายเลย จะต้องมีแรงกายแรงใจ ทักษะฝึกซ้อมความสวยงาม ในรูปแบบของ Tiffany ออกมา ดังที่โชว์อื่นๆเนี่ยไม่สามารถทัดเทียมได้เลย
Here I am, shine like a diamond. Here I am. Here I stand, happy and beaming. I feel the joy.
การเป็นเซียนคาบาเร่โชว์ที่เซียนกับเซียนกว่าเนี่ยเขาดูตรงไหนครับ
ความเป็นเซียนเนี่ยเราวัดกันด้วยการเป็นผู้นำ เมื่อ 38 ปีที่แล้วทิฟฟานี่เป็นเจ้าแรกในเมืองไทย เป็นเจ้าแรกใน Southeast Asia ทุกวันนี้เราก็ยังคงความเป็นผู้นำอยู่
ครับ
ทั้งทางด้าน creativity นะครับความเป็น original เราเนี่ย ไม่ตามใคร เราไม่ copycat ใคร นะครับความเป็นเซียนเนี่ยวัดกันด้วยตรงนี้ แล้วเราก็ก้าวไปอย่างมั่นคงในระดับสากล
บอกแบ่งเซียนต้องแบ่งเซียนสองพวกเซียนเชิงธุรกิจ
ครับ
กับเซียนเชิงศิลปะ
ถ้าเป็นเซียนเชิงธุรกิจสำหรับอาคาซ่าล่ะครับ
รักลูกค้า รักษา Database ดูแลใส่ใจส่งมอบความสุขทุกเงินที่เขาจ่ายมาแต่ถ้าเกิดเชิงศิลป์ ให้งานไอเดีย ให้งานศิลปะที่คุ้มค่าให้ความสวยงามและความบันเทิง ครบอรรถรสนั่นคือสุดยอดของความเป็นเซียนในคาบาเร่โชว์
งั้น 31 ปีของคาบาเร่ที่ชื่อว่าอาคาซ่านี่ถือว่าเป็นโชว์ชั้นเซียนไหมครับ
ค่ะ พี่ว่าเซียนยิ่งกว่าเซียนอีก
เป้าหมายต่อไปของ Tiffany Show ครับ
เป้าหมายต่อไปเนี่ยคือเราต้องการที่จะทำให้ Tiffany Show เนี่ยซึ่งเป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับก้าวไปสู่ในระดับสากลคือเป็น global brand มากขึ้น โดยการที่เราเนี่ยมีการ outreach นะครับออกไปแสดงนอกสถานที่นอกประเทศ อย่างเช่นเร็วๆนี้นะครับเราก็จะไปแสดงที่สิงคโปร์ ฉะนั้นจุดตรงนี้นั่นแหละ ที่จะทำให้ลูกค้าจากทั่วโลกเนี่ยรู้จักเรามากขึ้น เห็นเรามากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ Tiffany Show เนี่ยยืนหยัดก้าวไปอย่างมั่นคงต่อไป
ในอนาคตนะคะผู้บริหารมองว่าจะทำอย่างไรที่ทำให้นักแสดงของเราที่เป็นเซียนและมีคุณภาพ ส่งมอบความสุขได้อย่างครอบคลุมทั้งในประเทศและต่างประเทศ เราไม่มองว่าเขาคือสาวประเภท2เรามองหาคนที่มีศักยภาพทางความสามารถ
ครับ
เพราะฉะนั้นผู้บริหารหวังผลักดันค่ะให้เกิดการออกสู่ตลาดโลก
ในฐานะที่เราเนี่ยเป็นคนส่งมอบวัฒนธรรมไทย สู่คนที่มาดูเนี่ยจากทั่วทุกมุมโลกความรู้สึกเราเป็นไงครับภูมิใจขนาดไหนครับ
ภูมิใจมากนะครับ บ่อยครั้งที่เราถูกรับเชิญออกไป แสดงวัฒนธรรมไทย เป็นตัวแทนประเทศไทยออกไปในระดับสากลเนี่ยเสียงตอบรับกระแสตอบรับดีมากๆนะครับอย่างที่เราไปล่าสุดไปฟิลิปปินส์มาเนี่ยเราก็ได้รับรางวัล Best Performance Award นี่คือสิ่งยืนยันว่าทิฟฟานี่เนี่ยเป็นความเป็นไทยนะฮะสู่ระดับสากลในสายตาของชาวโลก ยอมรับทิฟฟานี่โชว์นะครับนี่คือสิ่งที่เราภูมิใจมาก
พี่อยากจะกราบขอบคุณค่ะ ขอบคุณทั้งคนในประเทศและต่างประเทศที่วันนี้เอื้อให้พื้นที่เนี้ย มีโอกาสในการโชว์ความเป็นเซียนออกสู่ภายนอก และให้พื้นที่เนี้ยนะคะเป็นพื้นที่ที่เหมือนบ้านให้กับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งหรือสาวประเภท2ได้มาทำงานประกอบอาชีพ จนวันนี้เขาลบคำว่าสาวประเภท2สู่คำว่านักแสดง เราดีใจและเราก็พร้อมที่จะเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญหรือสัญลักษณ์ของเมืองพัทยาให้ต่างชาติได้มาชมเพื่อนำเงินเข้าสู่ระบบของเศรษฐกิจของเรา
และนี่คือการขบคมความคิดของที่สุดแห่งเซียนคาบาเร่โชว์เมืองไทยกับการแสดงที่รวบรวมความอลังการและงดงามโดยฝีมือคนไทยที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้เป็นที่รู้จักแก่ผู้ชมนับล้านทั่วโลกสัปดาห์หน้าขบคมเซียนจะทำให้คุณรู้ว่าชื่อส่งผลกับชีวิตมากกว่าที่คุณคิดกับศาสตร์แห่งการเปลี่ยนชื่อ
วันนี้มีความตั้งใจอยากจะเปลี่ยนชื่อให้อีกสัก 50,000 คน แล้วเรียนยืนยันว่าการเปลี่ยนชื่อตรงนี้จะทำให้เศรษฐกิจประเทศดีขึ้น 100%
ทำให้คนไทยรวยทั้งประเทศเลย มาสิอาจารย์จะเปลี่ยนชื่อคนไทยทั้งประเทศเลยคนจะมีคุณภาพมากขึ้นนะคนเลวจะน้อยลง
บางคนเปลี่ยนแล้วไม่ดีก็มีแต่พอผมเปลี่ยนชื่อมาเนี่ยผมมีที่ดิน1,000 กว่าไร่คุณเชื่อไม่เชื่อทุกอย่างที่ความเชื่อแต่ต้องเชื่อด้วยเหตุและผล
ห้ามพลาดขบคมเซียน 5 ทุ่มครึ่งโมเดิร์นไนน์ทีวี